โคมแรกครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับลูกเพิ่นเป็นลูกสาวของเจ้าพริกแดงวัย3 เดือนครับแม่ผสมเจ้าฮุดตันไว้แล้วนะครับสมเมื่อเช้านี้โคมนี่ครับบ่าวตึงเพิ่นเปิดไว้ 44,000 นะครับต่อรองได้ โคมที่2ครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับ แม่สูง135ไปถึง140ครับพี่น้องใหญ่อยู่งัวลูกแรก ลูกไว้ 4-5 เดือนครับโคมนี่เปิดไว้ 48,000นะครับต่อรองได้เป็นบรามันลูกผสมครับในท้องใน8 เดือนนะครับ8 เดือนสูง142นะครับ ท้อง8 เดือนนะครับพี่น้องครับตัวนี้เพิ่นเปิดไว้ 37,000นะครับต่อรองได้ สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ เช้านี้นะครับพี่จ่าปทุมราชนะครับมาอยู่คอกงัวบ่าวตึ๋งนะครับบ่าวตึ๋งสีแบ่งปันงัว2โคมกับ1แม่ทองครับทอง8 เดือนนะครับ พิกัดคอกงัวบ่าวตึ๋งครับอยู่บ้านหน้าหว่าตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ นี่ครับพี่น้องครับโคมแรกนี่งามงามครับเป็นลูกสาวของพริกแดงนะครับแม่กระสมเจ้าหุ่นตันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเบิ่งงัวแต่ละชุดน้ำกันเลยครับ2โคมกับ1แม่ทองครับทอง8 เดือนนะครับให้น้องตากเพิ่นมาจับงัวให้เด้อบ่าวตึงเพิ่นมาอยู่นะครับ โคมแรกครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับลูกเพิ่นเป็นลูกสาวของเจ้าพริกแดงวัย3 เดือนครับแม่ผสมเจ้าฮุดตันไว้แล้วนะครับสมเมื่อเช้านี้โคมนี่ครับบ่าวตึงเพิ่นเปิดไว้ 44,000นะครับต่อรองได้นะครับ 44,000นะครับต่อรองได้พี่น้อง นะครับ แม่เพิ่นท้ายสูง134บวกลบครับงัวลูกที่2ยืนนะครับ ลูกเพิ่นงามงามพี่น้องแข้งขาใหญ่ครับ เป็นปลามันลูกผสมครับ งัวลูกที่2ยืนครับตอนนี้เพิ่นสมแล้วครับแม่เพิ่นสมเจ้าฮุดตันนะครับมีใบมีหลอดนะครับสมเมื่อเช้านี่แหละ นะครับมันขึ้นเมื่อวานนะครับช่วง ได้สายถึงเที่ยงบอกว่าถึงคนสมให้ยามมื้อเช้านะครับ อ่ะนี่ครับลูกสาววัย3 เดือน นะครับอาจจะหัวลุ้นกันเลยครับว่ามีเขาพิจาจับเบิ่งเมื่อกี้นี่ นะครับนางนาดีครับโครงสร้างใหญ่ แม่เพิ่นกะนี่ครับโบดนะครับขีหูดำจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับ อ้วนทั้งแม่อ้วนทั้งลูกครับ 44,000ครับโคมนี่ครับต่อรองได้นะครับนี่หัวเพิ่นอาจสิลุ้นก็ได้พี่น้อง แม่สมเจ้าหุดตันไปแล้วนะครับอาจจะซื้อ2ใน3ก็ได้เด้อ บ่าวถึงไปสมงัวบ่นะครับนี่หัวลุ้นบ่พี่น้อง อ่ะนะครับแม่เพิ่นล่ำโตยาวครับยาวอัดลาดเลยสีออก จำปา หัวบดนะครับเพจดำล่ามข้างล่างพ่วงหางยาวสีดำเกือบลากพื้นนะครับ เพจลูกเพิ่นสีดำเพื่อกันพ่วงหางดำเพื่อกัน 44,000ต่อรองได้ส่งฟรีให้100 กิโลครับ ให้น้องตักมาจับให้สิเว้าไปแบบเร็วๆนะพี่น้อง นี่ครับเอาออกมาให้พี่น้องเบิ่งใน แดดเลยนะครับนี่ลูกเป็นตะหักตะหัก ไป3 เดือน ครับ หูครับนิสัยดีทั้งแม่ทั้งลูก เชื่องนะครับกีบเล็บข้อเท้าปกติครับลูกบ่มีหมองด่างนะครับเบิ่งฟังซ้ายของเพิ่น นะครับจมูกแม่เพิ่นกะ บ่ฉีกบ่แหวงครับ หัวลูกสองยืนนะครับ นี่ครับนุ่มแม่เพิ่นกะซีเต่านะครับ น้องน้อยเพิ่นอยากมาเล่นน้ำเท่านี่ เอามาเบิ่งฟังซ้ายครับ นี่ ฟันจับอยู่หมองนั่งทับนะครับ กีบเล็บเป็นโคมแรกนะครับ นมซีนะครับบ่มีติง ลูกยังกินนมอยู่นะครับ อันนี้เป็นลูกสาวพริกแดงครับแต่ว่าใบหลอดบ่าวตึ๋งเราบ่มีนะครับหาบ่เห็น หรือพี่จ่าบ่เห็นก็บ่แน่ใจโทรมาถามมันเอา <laughs> อ่ะนะครับ เพศดำนะครับ กระดูกใหญ่พี่น้องงัวแม่เพิ่นกับนังนาดีครับลำโต ยาวอาดลาดนะครับ นี่ จับได้บายได้ไปเล่นน้องตักบ่ นะครับกีบแล้วก็เท่าครับพี่น้อง44,000ส่งฟรี100กิโลครับ ค่าโทรค่าทอนประกันให้นะครับ สูง134บวกลบนะครับ ลูกที่2ยืนนะครับ สมเรียบร้อยแล้ว สมหุดตันมาให้แล้วนะครับนี่ใบสม เป็น ชุดแรกนะครับชุดแรก ที่เพิ่นมาเล่นน้ำกัน หนาดีครับหนังหนาดี แม่เพิ่น หนังหนาดีนี่ลูกสาวเพิ่นก็ได้ ไปต่อไปนะครับ ไปเบิง ชุดที่2ครับพี่น้องบาทนี้ครับ โคมที่2ครับพี่น้องครับ เป็นงัวแม่ลูก ลูกตัวแม่ครับ แม่สูง135ไปถึง140ครับพี่น้องครับ ลูกแรกครับ ลูกวัย5 เดือนครับ โคมที่2ครับบ่าวตึ๋งเพิ่นเปิดไว้ 48,000นะครับต่อรองได้นะครับ 48,000นะครับ แม่เพิ่นสูงประมาณ140บวกลบนะครับพี่น้องใหญ่อยู่เด้อครับ งัวลูกแรกนะครับงัวลูกแรก นะครับ48,000นะครับลูกยังกินนมอยู่ ลูกวัยมัน5 เดือนนะครับ แม่เพิ่นเป็นบรามันลูกผสมนะครับ นี่ ลูกเพิ่นนะครับ กำลังสิกินนมแม่พี่จ่าผูกไว้ <laughs> อ่ะจมูกสีดำบ่สีบ่แวงครับคลิปหูดำนะครับ เบิ่งเพจลูกเพิ่นสีดำนะครับพ่วงหางดำเหมือนกันเนื้อหนังดีใหญ่นะครับใหญ่คือแม่เพิ่นนั่นล่ะ48,000นะครับ ราคาหลักสี่ ตีง่ายๆครับลูกเพิ่นก็22,000 23,000เนาะพี่น้องเนาะ แม่ก็25,000นี่คือราคาห้องนะครับต่อรองได้เด้อพี่น้อง ลูก23,000แม่25,000รวมกันเป็น48,000นี่คือราคาห้องต่อรองได้ครับส่งฟรีให้100กิโลครับพี่น้องครับ ขาทุกกระท้อนส่งสุดส่งจมบ่าวตึ๋งประกันให้ครับ ขาทุกกระท้อนประกันให้15มื้อเด้อพี่น้อง ลูกเป็นใหญ่ไง อ่ะกีบเล็บขอเท่าปกติครับ กินนมแม่อยู่อีหลาไอ้ตัวก็ได้นะครับนี่ขวัญจับอยู่หมองนั่งทับครับแม่กะบ่ห่วงลูก นิสัยค่อนข้างจะเชื่องทั้งแม่ทั้งลูกกันละ อยู่นี่กะมี โอ้มาม่าแห้งครับพี่น้องครับเป็นตาแซ่บอยู่ บ้านผู้ใดเพิ่งเกี่ยวเขาเอาไปเลี้ยงเนี่ย <laughs> เล่นใหญ่เลยครับง้อเล่นใหญ่เด้อ 48,000 นะครับ ประกันค่าทุกค่าถอน อ่ะ ลูกเพิ่น คลิปหูดำนะครับ เบิ่งหน้าตาลูก ให้เพิ่นกิน โอ้ ตัวใหญ่ตัว บ่มีหม่องด่างครับ หน้าตาเอา สู้ตาย เป็นบราห์มันลูกผสมเหมือนกัน เพศแม่เพิ่นสีดำนะครับ นมสี่เต้า นมสี่เต้า งัวลูกแรกครับ แม่เพิ่นกะขึ้นมาแล้ว น่าสิสองรอบหรือสามรอบเพิ่นว่า ยังบ่ทันผสมอยู่นะครับ เอาไปผสมรอบต่อไปเอา กีบเล็บครับ เล็บหน้าปกติ เล็บหลังปกตินะครับ นมสี่นะครับ งัวมันตื่นพี่จ่าใส่คนนี้ หลับตาพริบๆ พี่น้องเอ้ย ฮู้นะครับ บราห์มันลูกผสมครับ 48,000 ครับ เป็นโคมที่สอง สนใจโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ สูงมีอยู่ 140 บวกลบดอกพี่น้องนะครับ ใหญ่อยู่นะครับ ลูกสาวเพิ่นใหญ่แล้วยังกินนมอยู่ลูกก็ได้ มึงดู อย่าเพิ่ง เบิ่งให้เพิ่งกิน <laughs> อย่าเพิ่งกิน <laughs> สู้ตายพี่น้องเอ้ย สู้ตาย ดึงออกยังไงก็บ่ออก <laughs> นี่ครับ อ้วนอยู่แล้วลูกเพิ่นก็ได้ ลูกเพิ่นขายได้อยู่ครับพี่น้อง 22,000 23,000 อยู่เด้ แม่เพิ่นก็ 25,000 โอเคอยู่เด้ครับ ราคานี้ อ่ะ สนใจโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ คือสิดึงบ่ออกกันละ มันอันนั้นแล้ว มันได้กินแล้ว อ่ะ ฝั่งนี้ก็บ่มีหม่องด่างนะครับ ลูกเพิ่น โชว์หน้าจักหน่อยลูก คลิปหูดำ ลูกสาว อ่ะ คลิปหูดำ จมูกดำ เบิ่ง กิน <laughs> บ่ยอม <laughs> บ่ยอม อ่ะ นะครับ สนใจก็โทรมาหาบ่าวตึ๋งได้ 48,000 ครับ เพิ่นบ่ยอมเด้อพี่น้อง เพิ่นได้กินแล้ว <laughs> เพิ่นได้กินแล้วเด้อสิ เดี๋ยวพี่จ่าสิใส่ภาพเพิ่มเติมตอนเห็นหน้าเพิ่นแล้วกันนะครับ อยู่หลังๆ ท้ายคลิปแล้วกันนะครับ เป็นดนตรีเขา เอานะครับ กีบเล็บข้อเท้าปกติครับ ความสูงลูกเพิ่นประมาณ 130 อยู่ดอก 125 ออกดอก 48,000 ต่อรองได้ครับ งัวแม่ลูก ลูกตัวแม่ ต่อไปไปเบิ่งงัวท้องอีกตัวสุดท้ายครับพี่น้อง บัดนี้ครับ ตัวต่อไปครับพี่น้องครับ เบิ่งในคอกอีกนะครับ เป็นบราห์มันลูกผสมครับ ในท้องได้ 8 เดือนนะครับ 8 เดือน สูง 142 นะครับ ท้อง 8 เดือนนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้เพิ่นเปิดไว้ 37,000 นะครับ ต่อรองได้ครับ 37,000 นะครับ งัวหลักสามครับพี่น้อง ราคานี่ นิสัยเชื่องนะครับ สูง 142 บวกลบนะครับ ลูกที่สองในท้องนะครับ ลูกสองในท้อง ท้อง 8 เดือนนะครับ นี่สมโตมาเด้อพี่น้องนะครับ ประกันท้อง ตรวจท้องเรียบร้อยนะครับ 37,000 นะครับ ส่งฟรี 100 โลนะครับ ค่าทุกค่าถอนประกันให้ 15 มื้อครับ บ่ได้ผูกเพิ่นครับ พี่จ่าเข้ามาในคอกเลยนะครับ ลำตัวยาวดีครับ เป็นบราห์มันลูกผสม เบิ่งหน้าตาเพิ่นนะครับ จมูกบ่ฉีกบ่แหว่งครับ ใบหูบ่ฉีกบ่แหว่ง มื้อนั้นต้นกล้าเล่นนำอยู่ อ่ะ กีบเล็บข้อเท้าปกติทั้งสี่ นมสี่เต้านะครับ ปานกลางมีลูกกันหนึ่งตัว ผู้ใดสิเอาไปรุ่นลูกก็เร็วนะครับ เพศแดง ผ้าดำ พวงหางดำนะครับ เบิ่งฝั่งนี้ เอา นะครับ เพิ่นอยากออกคอก เพราะว่าหยังครับพี่น้อง <laughs> มีแต่เฟือง <laughs> อ่ะ นะครับ ท้อง 8 เดือนนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้เด้อพี่น้อง งัวตัวใหญ่ๆ หลักสาม จักหน่อยก็ออกอีกตัวหนึ่งนะครับ จักหน่อยก็ออกอีกตัวหนึ่ง ถืกตัวละหมื่นกว่าบาทเนี่ยนะ แม่นตัว 30,000 กว่าบาทเนาะ <laughs> เอานะครับ พวงหางดำ เพศดำ ผ้า ไอ้แดงผ้าดำ ท้อง 8 เดือน สมบราหมันนะครับ สมโตมาเด้อ อย่าออกคอกลูก บ่ได้ออกแล้วมื้อนี้โต อ่ะ 37,000 นะครับ พิกัดคอกงัวบ่าวตึ๋งครับ อยู่บ้านนาหว้าครับ ตำบลนาหว้า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เฟซบุ๊กนะครับ ตึ๋งบาร์เบอร์ รับผสมวัว เดี๋ยวพี่จ่าขึ้นให้แล้วกันนะครับ เบอร์ไลน์เบอร์โทรเลยนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะนิสัยดีเด้อ นิสัยดี ดีแฮงพร้อม <laughs> ดีแฮงพร้อม อันนี้บ่ได้ผูกเพิ่นครับ เขามาถ่ายเลย ความสดวันงัวสาวพุ่นนะครับ ลำโตยาวดีนะครับ หนังกะหนาดีนะครับ เลี้ยงบ่โดนกะได้ลูกได้เต้าอีกละครับ อ่ะ นี่พี่จ่าจับให้เบิ่ง เลี้ยงบ่โดน เลี้ยงอีกเดือนกว่าๆ ก็ได้ลูกอีกตัวหนึ่งครับ เป็นสองตัวบัดนี้ 37,000 ต่อรองได้ สูง 142 บวกลบนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ครับ มีฝากพี่น้องสามชุดครับ สนใจโคมใดชุดใด โทรหาบ่าวตึ๋งได้ตลอดเวลานะครับ เพิ่นพร้อมที่จะส่งให้ได้เลย ไกลๆ โทรมาโลดครับ ส่งได้หม่องทุกหม่องอะละพี่น้องนะครับ ไกลๆ ก็ค่อยค่าน้ำมันเพิ่นเอา สำหรับคลิปนี้ครับ พี่จ่า ปทุมราชครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม